จำนวนแรงงานนอกระบบซึ่งมี56 ร้อยละ56นี่นะคะแล้วก็มีมากกว่า 20 ล้านคนเนี่ยแต่ว่าเสียงของแรงงานนอกระบบอาจจะไม่ค่อยดังนะคะเพราะว่าเราอยู่ตามบ้านนะคะแล้วก็หรือไม่ก็อยู่ตาม ทำมาหากินอยู่ตามข้างถนนแล้วก็ ในบ้านคนก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะวันนี้ก็จะลองมาฟังนะคะเราจะเริ่มเลยจากท่านอาจารย์บวรนะคะจากอาจารย์บวรทรัพย์สิงห์จากสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เชิญอาจารย์ค่ะเรามีเวลา ไม่เกิน 20 นะคะ
ครับผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ศึกษาเรื่อง ผลกระทบจากโควิดนะครับแล้วก็ดูการปรับตัวของแรงงานช่วงหลังจากโควิดนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก FES แล้วก็เป็นเครือข่ายของ HomeNet ที่จะช่วยในการเก็บข้อมูลนะครับก็ในฐานะหนึ่งในทีมของแรงที่เก็บข้อมูลเรื่องนี้นะครับก็ ขอบคุณโอกาสนี้ที่ได้มาถ่ายทอดนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับทางพี่น้องนะครับ ตัวงานศึกษานะครับ เราเก็บข้อมูลนะครับในระหว่างเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคม 2563 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เกิดขึ้นจากหลังการระบาดของโควิดแล้วนะครับ เก็บข้อมูลเนี่ยก็จะย้อนกลับไปถึงตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วก็ระหว่างโควิดแล้วก็รวมถึงหลังโควิดซึ่ง ดูว่าพี่น้องเผชิญมาได้ยังไงนะครับแล้วก็กลุ่มที่เราศึกษานะครับจะมีทั้งหมด7กลุ่มอาชีพนะครับ เป็น ผู้ขับรถจักรยานรับจ้างนะครับคนเก็บของเก่านะครับผู้รับงานไปทำที่บ้านหรือทำการผลิตที่บ้านนะครับพนักงานนวดหรือหมอนวดนะครับแล้วก็ลูกจ้างทำงานบ้านผู้ค้าหาบเร่แผงลอยแล้วก็เสริมสวยนะครับ เก็บทั้งหมด5ภูมิภาคนะครับกรุงเทพเนี่ยจะเก็บทุกอาชีพยกเว้นเสริมสวยนะครับส่วนในภูมิภาคเนี่ยก็จะเก็บภูมิภาคละ2อาชีพนะครับเก็บทั้งหมดรวมแล้วก็จะประมาณ708คนนะครับ ในการเก็บข้อมูลเนี่ยเราใช้เครือข่ายนะครับที่เป็น แกนนำนะครับที่ช่วยกันช่วยเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็เก็บด้วยแบบสอบถามแล้วก็มีการสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับ ขออนุญาต ต่อเนื่องนะครับก็คือว่าอาจจะปูพื้นเกี่ยวกับสถานการณ์ของแรงงานนอกระบบนิดนึงนะครับจากข้อมูลของสำนักงานสถิติปี 62 นะครับก็คือว่าจะมีแรงงานคนทำงานซึ่งเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยประมาณ 55% นะครับแล้วก็ถ้าพิจารณามองในเขตเมืองนะครับในเขตกรุงเทพในเขตเมืองแล้วก็รวมถึงทั่วประเทศเองเนี่ยจะมีการจ้างแรงงานนอกระบบโดยตัดภาคเกษตรออกไปนะครับแรงงานนอกระบบนอกภาคเกษตรเนี่ยกรุงเทพเนี่ยจะมีประมาณสัก28คนนะครับแล้วก็ในเมืองเนี่ยประมาณสัก34คนแล้วก็ใน ทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีสัก 37% นะครับ คราวนี้เนี่ยจากข้อมูลนี้ อย่าลืมว่าสำนักงานสถิติเนี่ยสำรวจโดยมีมุมมองว่าแรงงานระบบคือผู้ได้รับการไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับหรือว่ามีหลักประกันทางสังคมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะนับรวมกลุ่มที่ได้มาตรา 40 ไปแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นแรงงานในระบบนะครับดังนั้นเนี่ยแรงงานในระบบที่เป็นข้อมูลที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นขั้นต่ำที่สุดที่แรงงานนอกระบบมีนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลุ่มที่ไม่ได้รับสวัสดิการหรือกลุ่มที่ ได้รับค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมนะครับชั่วโมงการทำงานที่ไม่แน่นอนแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคงต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีผล เป็นการมุมมองของแรงงานนอกระบบซึ่ง อาจจะเป็นคนละมุมมองจากสำนักงานสถิตินะครับ คราวนี้เนี่ยจากข้อมูลที่เราเก็บข้อมูลจาก ช่วงโควิดนะครับเราพบว่าแรงงานนอกระบบส่วนใหญ่ในอายุประมาณสัก51 ปีนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่อายุมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับ56 ปีนะครับแล้วก็กลุ่มเก็บของเก่าเนี่ย45 ปีนะครับอาชีพอื่นๆเนี่ยโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก49 ปีนะครับจะเห็นได้ว่าอาชีพของแรงงานระบบที่เราศึกษาเนี่ยเป็นอายุที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ประสบการณ์มากก็จริงแต่ว่าโอกาสในอนาคตหลังจากการเปลี่ยนแปลงของโควิดเนี่ยการที่จะเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากนะครับ แล้วก็การเข้าทำงานในกรุงเทพนะครับจะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมาคนที่ทำงานในกรุงเทพนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ ต่างจังหวัดมาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามากรุงเทพในตั้งแต่ปี 2538 นะครับโดยค่าเฉลี่ยซึ่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยประมาณ 25 ปีนะครับอยู่นานจะเรียกได้ว่าเป็นประชากรแฝงหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพไปแล้วนะครับ แล้วก็ครอบครัวของแรงงานระบบส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคนทำงานนะครับ ประมาณ2 คนนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าทั้งคู่ที่เกิดว่าเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยที่ทำงานเนี่ยทั้งสามีภรรยาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแรงงานนอกระบบทั้งคู่นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสหลังจากที่เจอโควิดแล้วเนี่ยทั้งคู่มีโอกาสตกงานได้พอๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคนหนึ่งตกก็มีโอกาสที่จะตกก็คือว่าจะตกกันไปทั้งคู่ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเราจะพบว่า ในภูมิภาค A นะครับ 66% นะครับก็จะเป็นมีที่อยู่อาศัยของตนเองนะครับอยู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่ ในชุมชนในชนบทนะครับในขณะที่กรุงเทพเนี่ยพบว่า 44% เนี่ยยังต้องเช่าบ้านอยู่นะครับแล้วก็ 44% เนี่ยมีบ้านเป็นของตนเอง ซึ่งทั้งเช่าบ้านอยู่แล้วก็มีบ้านเป็นของตนเองเนี่ยทั้งหมดก็คือต้องเสียค่าเช่านะครับก็คือว่าจะต้องมีภาระในการผ่อนแล้วก็เช่าอยู่ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคนในทำงานกรุงเทพเนี่ย จะต้องเช่าที่อยู่อาศัยก็คือ อาชีพหลักๆก็คือว่ากลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ 67% เนี่ยต้องเช่าที่อยู่อาศัยอยู่แล้วก็กลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านนะครับ ก็ 51% นะครับก็ยังต้องเช่าที่อยู่อาศัยอยู่ นอกจากนี้เนี่ยภาระในการเช่านะครับผมมองว่ามันเป็นเรียกว่าภาระที่ต้องผ่อนและเช่าอยู่นะครับการอยู่ในเมืองหรือทำงานเป็นแรงงานระบบเนี่ยมีภาระที่ต้องเช่าไม่ว่าจะเป็น เช่าผ่อนบ้านนะครับเช่าบ้านนะครับเช่าร้านเช่าแผงเช่าหน้าร้านรวมถึงถ้าเกิดเป็นกลุ่มเก็บของเก่าบางส่วนเนี่ยจะต้องเช่าที่จอดรถด้วยนะครับ ในช่วงของการระบาดเราพบว่าแรงงานส่วนใหญ่เนี่ย 87% ไม่ได้ย้ายกลับไปที่ภูมิลำเนาเดิมนะครับ ยกเว้นก็แต่ว่ากลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านนะครับ ที่เป็นคนไทยเนี่ยจะกลับนะครับ แล้วก็กลุ่มนวดนะครับ แล้วก็กลุ่มหาบเร่นะครับ แล้วก็กลุ่มจักรยานรับจ้าง แล้วก็เก็บของเก่าเนี่ยจะมีสัดส่วนในการที่จะกลับภูมิลำเนาเดิมที่แตกต่างกันนะครับ โอเคครับคราวนี้ในมุมมองของชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ครอบครัวของแรงงานนอกระบบนะครับ เราจะพบว่าครอบครัวของคนทำงานนอกระบบเนี่ยมีรายได้จากการทำงานทั้งคู่นะครับ อย่างที่เรารู้ไปก็คือว่าถ้าคนหนึ่งตกงานหรือว่าว่างงานเนี่ยก็มีโอกาสที่ทั้งคู่จะต้องตกงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นที่สำคัญก็คือว่าความเครียดที่เกิดขึ้นจาก การว่างงานหรือตกงานนะครับ ก็คือว่า ความเครียดที่เกิดขึ้นที่ทั้งคู่ต้องตกงานนะครับ รวมถึงว่าถ้าบางคนเนี่ยต้องกลับไปที่ภูมิลำเนาเดิมนะครับ ก็มีส่วนที่ทำให้ทั้งครอบครัวหรือว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่เราเคยส่งเงินกลับบ้านอยู่ มันทำให้ ความคาดหวังที่เคยมีต่อเรานะครับ มันถูกลดทอนไปนะครับ ความรู้สึกเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับแรงงานนอกระบบ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระอย่างที่กล่าวไปก็คือเรื่องที่มันจะต้องเช่าอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าร้าน ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าที่จอดรถทั้งหมดยังต้องจ่ายอยู่ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีส่วนลดอะไรทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพอดูภาระที่เพิ่มเติมแล้วจะพบว่าคนทำงานผู้หญิงนะครับ มีภาระที่เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ก็คือคนทำงานหญิงเนี่ย 27% ยังต้อง ทำงานความสะอาดทำความสะอาดบ้านเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าพอมันล็อกดาวน์แล้วเนี่ยคนทำงานหรือคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเนี่ยต้องอยู่บ้านด้วยกันนะครับ งานของผู้หญิงจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ 17% ต้องทำอาหารเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เนี่ย แรงงานผู้หญิง ที่มีเด็กนะครับ 24% เนี่ยก็จะต้องดูแลเด็กๆเพิ่มขึ้นด้วย ในขณะที่สัดส่วนที่อาจจะมี น้อยลงที่บอกไม่ได้ระบุว่ามากขึ้นนะครับ หมายถึงว่าปัญหาของงานนั้นยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้น้อยลงนะครับ เพราะเราจะแสดงเฉพาะตัวที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ลักษณะงานแล้วก็ความเครียดก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ กลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยที่ยังทำงานอยู่ใน บ้านของนายจ้างเนี่ยก็ยังต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาการทำงานที่นานขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดความไม่ไว้วางใจกันระหว่างนายจ้าง แล้วก็ตัวลูกจ้างทำงานบ้านนะครับ กลุ่มคนเก็บขยะหรือเก็บของเก่าเนี่ยก็คนในชุมชนก็ไม่สามารถ ความไว้วางใจระหว่างคนในชุมชนกับคนเก็บของเก่าก็จะ ไม่ค่อยดี เนื่องจากว่าเวลาเก็บของเก่าแล้วเนี่ยร้านขายของเก่ามันปิดนะครับ เขาไม่สามารถที่นำขยะกลับมาในชุมชนหรือที่บ้านได้ เขา ก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีความรังเกียจของคนเก็บของเก่ามากนะครับ กลุ่ม จักรยานรับจ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ เขาก็จะต้องทำงานนานขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้มีรายได้ในการที่จะ ครองชีพสำหรับครอบครัวนะครับ ส่วนที่ชัดเจนก็คือว่ากลุ่มหมอนวดแล้วก็เสริมสวยเนี่ยต้องหยุดงานนะครับ ในขณะที่อย่างที่บอกไปก็คือว่าค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าเช่าร้านต่างๆเนี่ยไม่ได้หยุดไปด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยพิจารณาเรื่องของงานวันทำงานและรายได้นะครับ จะเห็นได้ว่าโควิดเนี่ยส่งผลกระทบต่อรายได้และก็งานนะครับ โดยตรงเลยก็คือว่าเราจะพบว่าวันทำงานเนี่ยจากก่อนโควิดเนี่ยเราทำงานกันประมาณสักวันละ6 วันต่อสัปดาห์นะครับ พอระหว่างโควิดนะครับ ก็จะเหลือประมาณสัก2 วันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วพอหลังจากโควิดแล้วนะครับ เราก็จะเหลืออยู่ที่5 วันต่อสัปดาห์นะครับ เหมือนจะกลับมาเป็นปกติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอพิจารณาเพิ่มเติมที่ตัวส่วนของรายได้นะครับ จะพบว่ารายได้ยังคนทำงานเนี่ยยังไม่เท่าเดิมนะครับ ของกลุ่ม ผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับ เราพบข้อสังเกตก็คือว่าปัญหาของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะครับ รายได้แล้วก็งานที่น้อยลงนะครับ ส่งผลต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ พอ ช่วงที่ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างก่อนแล้วก็ระหว่างการระบาดนะครับเราจะพบว่ารายได้เนี่ยจะลดลงประมาณสัก 60% นะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นหมอนวดแล้วก็เสริมสวยเนี่ยก็จะลดลงไปถึง 100% นะครับ คราวนี้เนี่ยหลังการระบาดแล้วเนี่ยถามว่ากลับมาเหมือนเดิมหรือยังนะครับ จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วรายได้เนี่ยยัง ลดลงนะครับ ยังลดลงกว่าก่อนโควิดอยู่ที่ 29% นะครับ อันนี้เป็นกราฟแสดงนะครับ กราฟแท่งแสดงวันทำงานนะครับ ก่อนแล้วก็ระหว่างโควิดนะครับ ก่อนโควิดจะเป็นสีฟ้านะครับ ระหว่างโควิดจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็หลังโควิดเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ส่วนกราฟเส้นเนี่ยจะแสดงรายได้ในช่วง ระหว่างโควิดและหลังโควิดนะครับ สีแดงคือเส้นที่เป็นรายได้ที่ลดลงนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ระหว่างโควิด ส่วนสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นรายได้ที่ ลดลงนะครับ หลังจากที่โควิดจบลงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแต่ละกลุ่มอาชีพนะครับ กลุ่ม จักรยานยนต์รับจ้างนะครับ กลุ่มเก็บของเก่านะครับ กลุ่มลูกจ้างทำงานบ้าน กลุ่ม ผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับ กลุ่มหาบเร่แผงลอย อันนี้สองอันนี้ก็คือกลุ่มนวดกับกลุ่มเสริมสวยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารายได้ ก็จะลดลงแตกต่างกันนะครับ แล้วก็วันทำงานก็จะแตกต่างกันมากนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อพิจารณาในเชิงแต่ละอาชีพนะครับ จะพบว่า กลุ่มคนเก็บของกลุ่มคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ ก็จะมีวันทำงานที่ลดลงนะครับ ถ้าตามกราฟเนี่ย ลดลงอาจจะไม่มาก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเพิ่มมากก็คือว่าวันชั่วโมงการทำงานนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยทำงานให้ไม่ได้กี่ชั่วโมง แต่ว่า ก็จะต้องมานั่งประจำอยู่ที่วินเพื่อที่จะรอคนมาใช้บริการเนี่ยนานมากนะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยผันตัวไปรับงานผ่านแพลตฟอร์มเริ่ม มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพอจากหลังโควิดแล้วจะเห็นว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเองก็เปลี่ยนไปนะครับบางส่วนเนี่ยประหยัดขึ้นเลือกที่จะไม่ใช้บริการของวินมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับ กลุ่มคนเก็บของเก่านะครับเคอร์ฟิวมันทำให้การเก็บของเก่าซึ่งปกติเขาจะเก็บในช่วงดึกนะครับออกมาเก็บไม่ได้นะครับพอเก็บไม่ได้เนี่ย ก็จะทำงานไม่ได้นะครับรวมถึงการเก็บของเก่าแล้วเนี่ยก็จะขายไม่ได้ด้วยเนื่องจากว่าร้านรับซื้อนะครับมันปิดชั่วคราวนะครับรวมถึงการนำขยะหรือของเก่าเนี่ยกลับไปคัดแยกที่บ้านเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดคือว่าชุมชนก็จะรู้สึกรังเกียจนะครับ แล้วก็ราคาของเก่าหลังจากโควิดเนี่ยหลังจากหมดโควิดแล้วเนี่ยราคาของเก่าก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับคือเรื่องของเก่าก็จะราคาลดลงนะครับ ส่วนผู้ที่จะขายของเก่านะครับ เราจะเลือกจะซ่อมมากขึ้นเนื่องจากว่าเราต้องประหยัดนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราปกติเราจะขายของเก่าขายแอร์เก่านะครับแต่เราก็จะไม่เราก็จะเก็บของเก่าไว้นะครับ ที่นอนเก่าเราก็ยังไม่ขายแล้วก็ใช้ของเก่าไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ได้ของเก่าก็จะน้อยลงด้วยนะครับกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่ยังทำงานอยู่ได้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้างที่ประจำอยู่กับบ้านนะครับก็จะทำงานหนักแล้วก็นานขึ้นนะครับส่วนที่พวกที่ยังไปกลับนะครับหรือว่าทำหลายหลายบ้านนะครับก็จะมีโอกาสที่จะถูกให้ออกโดยไม่ได้ทราบล่วงหน้าเลยนะครับ หลังโควิดเนี่ย นายจ้างบางคนรู้สึกถึงว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องจ้างลูกจ้างทำงานบ้านเต็มเวลาเหมือนเดิมแล้ว ในการที่เราได้หยุดและไม่ต้องจ้างลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยมันทำให้นายจ้างบางส่วนเนี่ยชินที่จะไม่ได้ใช้ลูกจ้างทำงานบ้านอีกนะครับจากที่เดิมเนี่ยทำเป็นงานประจำก็จะกลายเป็นลูกจ้างทำงานบ้านที่ทำงานชั่วคราวมากขึ้นนะครับ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านอย่างที่บอกก็คือว่าปัญหานี้มันลดลงมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับโควิดส่งผลให้งานที่ยิ่งลดลงนะครับแล้วก็รวมถึงเงินที่เราเคยจะได้งวดงาน ที่จะส่งมอบนะครับก็คือชะลอออกไปนะครับเงินที่เราจะได้เนี่ย นั่งงวดเงินที่ มันก็จะติดโควิดทำให้ไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังโควิดเนี่ยเราเห็นว่างานและคำสั่งซื้อเนี่ยก็ลดลงนะครับรวมถึงตัวผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยมีความเชื่อมโยงมากนะครับกับตัวภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การค้าแล้วก็ตลาดนะครับถ้าการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่บูมนะครับ ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มันผลิตสำหรับตอบโจทย์ผู้บริโภคที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับการบริโภคภายในประเทศที่มันไม่ได้เปิดโอกาสให้มีตลาดนะครับไม่ได้เปิดโอกาสให้มีพื้นที่ในการค้าขายเนี่ยก็จะทำให้กลุ่มผู้รับงานประจำที่บ้านเนี่ย มีความเศรษฐกิจก็จะซบเซาไปในกลุ่มนี้ด้วยนะครับมีผลต่อ OTOP แล้วก็ SME ที่เกี่ยวข้องนะครับ กลุ่มหาบเร่แผงลอยนะครับก็คือเรื่องของมีคำสั่งปิดตลาดนะครับมีเคอร์ฟิวนะครับทำให้ตลาดเนี่ยต้องหยุดแล้วก็ ลูกค้าแล้วก็ตลาดท่องเที่ยวเนี่ยจะเห็นผลกระทบที่ชัดนะครับก็คือว่าพอนักท่องเที่ยวไม่มาเดินเนี่ยก็ ตลาดเหล่านั้นก็จะซบเซาไปนะครับรวมถึงตลาดที่ต้องกลางคืนนะครับถนนคนเดินต่างๆนะครับหยุดหมดนะครับช่วงโควิดพอหลังโควิดเนี่ยตลาดท่องเที่ยวเนี่ยยังคงได้รับผลกระทบอยู่เช่นเดิมนะครับแต่ว่าผู้บริโภคเองก็ประหยัดมากขึ้นนะครับสินค้าที่จะขายได้ในส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มอาหารเท่านั้นเองนะครับที่ยังพอจะมีเห็น การฟื้นขึ้นมาได้นะครับ กลุ่มอีก2อาชีพนะครับ ก็คือกลุ่มพนักงานนวดกับเสริมสวยนะครับ ก็เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพที่ใกล้ชิดนะครับซึ่งทำงานไม่ได้แล้วก็ไม่มีรายได้ แล้วก็ อย่างที่บอกคือว่าจะต้องจ่ายค่าผ่อนเช่าต่างๆนะครับ เพราะว่าผ่อน ร้านนะครับ ถ้าเกิดเราคืนร้านเสริมสวยเขาจะเอาร้านที่เราเช่าอยู่นะครับ ไปให้คนอื่นเช่า อย่างนั้นเขาก็ยังต้องคงจ่ายค่าเช่าอยู่เช่นเดิมนะครับ หลังโควิดเนี่ยร้านเสริมสวยก็เปิดได้ตามปกตินะครับ ผู้บริโภคก็ประหยัดขึ้นมีบางส่วนนี้ตัดผมเองนะครับตอนช่วงที่อยู่บ้านมาทำให้การทำร้านเสริมสวยก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ร้านนวดเองถ้าเกิดว่ายังต้องตอบสนองนักท่องเที่ยวหรือต่างชาติเนี่ยก็ยังคงได้รับผลกระทบอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแม้ชีวิตและงานจะมีความยากลำบากนะครับแรงงานระบบเหล่านี้ไม่ได้ละความพยายามนะครับเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนใช้ชีวิตอยู่นะครับ สิ่งที่เขาทำได้ในการดูแลตัวเองและครอบครัวของเขานะครับ ก็คือว่าเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีกลุ่มบางกลุ่มนะครับ อย่างเช่นกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านนะครับ ก็ไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ เนื่องจากว่ามองว่าตัวเองยังทำงานอยู่ได้นะครับ รวมถึง มองว่ารัฐไม่น่าจะช่วยนะครับ เพราะปกติแล้วเขาอยากจะจ่ายประกันสังคมแทบตาย แต่ว่ารัฐก็ไม่ได้เปิดให้เขาจ่ายประกันสังคมครับเขาก็เลยไม่ค่อยเชื่อว่าเอ๊ะนี่รัฐจะช่วยจริงๆเหรออะไรเงี้ยครับ มีการถอนเงินออมมาใช้จ่ายนะครับ มีการกู้ยืมเงิน มีการขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวนะครับนำทรัพย์สินไปจำนำจำนองนะครับ มีการขายทรัพย์สินนะครับ เงินบางส่วนที่เก็บออมไว้สำหรับที่จะให้ลูกเป็นค่าเทอมสำหรับตอนเปิดเทอมก็ถูกเอามาใช้นะครับสำหรับเตรียมที่จะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกก็ถูกเอามาใช้ในช่วงโควิดนี้นะครับ บางส่วนนี้ก็มีการนำเครื่องมือทำมาหากินนะครับ ไปจำนำเอาไว้นะครับ รวมถึงบางส่วนก็รีไฟแนนซ์รถยนต์เพื่อให้ได้เงินมาใช้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เขาก็พยายามนะครับที่จะทำอาชีพอื่นที่จะ ให้มันมีรายได้ขึ้นมา แต่ทั้งหมดในการทำอาชีพนั้นก็จะเป็นต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สิ่งที่สะท้อนก็คือว่าโควิดเนี่ยมันทำให้คนแรงงานระบบเนี่ยยิ่งพอจะลืมตาอ้าปากเนี่ยก็จะกลับจนลงไปกว่าเดิมนะครับ ในขณะที่การช่วยเหลือของในรูปแบบของสมาชิกแล้วก็กลุ่มเพื่อนนะครับ เราเห็นได้ว่า กลุ่มแล้วก็เครือข่ายมีส่วนอย่างมากในการที่จะช่วยให้การลงทะเบียน ที่แสนอันยากลำบากนะครับ โครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับ มันสามารถผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่มีใครช่วยนะครับ เขาไม่ได้สังกัดอยู่ในชุมชนนะครับ เขาไม่ได้สังกัดอยู่ในชุมชนดังนั้นคนในชุมชนก็ไม่ได้ช่วยนะครับ เขาไม่ได้สังกัดอยู่ใน บางสั่งเครื่องมือก็ไม่ได้พร้อมนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับ มีการแบ่งปันอาหารแบ่งปันอุปกรณ์ป้องกันโรคนะครับ ในช่วงการเผชิญวิกฤตแล้วก็เอาตัวรอดเพิ่มเติมนะครับอย่างรัฐเนี่ยก็คือ ทั้งหมดเนี่ย 93% เนี่ยถือได้ว่าช่วยให้แรงงานระบบได้เข้าไปสู่ โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็ 52% ก็ได้รับอาหารแล้วก็ถุงยังชีพจากรัฐนะครับ กลุ่มที่ได้รับถุงยังชีพจากรัฐเยอะๆเลยนะครับอย่างกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ภาคใต้นะครับกลุ่มคนเก็บขยะที่กรุงเทพนะครับได้รับถึง 98 แล้วก็ 78% นะครับในขณะที่บางส่วนเนี่ยไม่ได้รับถุงยังชีพจากรัฐเลยนะครับอย่างเช่นกลุ่ม เสริมสวยนะครับที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกลุ่มหาบเร่แผงลอยที่ภาคเหนือนะครับหรือกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านใน กรุงเทพเองนะครับ เนื่องจากว่าบางส่วนเนี่ยเขาไม่ได้สังกัดอยู่ในชุมชนนะครับมีฐานะเป็นผู้เช่าหรือบางส่วนเนี่ยออกมาทำงานทำให้ในช่วงกลางวันเนี่ยที่เขามาแจกกันเนี่ยไม่ได้รับนะครับ ก็จะสะท้อนให้เห็นว่ามีบางส่วนนี้รัฐอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าหาตัวคนเหล่านั้นไม่เจอนะครับทำให้การช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้ลงไปครอบคลุมเหมือนกับ เราไม่ทิ้งกันนะครับแต่ว่าการแจกถุงยังชีพเนี่ยมันต้องเป็นเจอตัวต่อตัวนะครับทำให้การเข้าถึงการมองเห็นของรัฐเป็นปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ คราวนี้เราได้บทเรียนอะไรหรือเป็นข้อเสนอแนะอะไรจากสถานการณ์เหล่านี้บ้างนะครับเราพบว่า บทเรียนหนึ่งก็คือว่าการรับมือการระบาดครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับเรียกว่าครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาทำได้ดีนะครับแต่ว่ายังมีข้อจำกัดที่ทำให้ดีขึ้นได้อีกนะครับเช่น ถ้าเพิ่มเรื่องการช่วยเหลือเรื่องการลงทะเบียนนะครับการเพิ่มเงินเยียวยานะครับลดข้อจำกัดในการเข้าถึงนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการรอคอยรวมถึงการพิสูจน์สิทธิ์ต่างๆทางอาชีพนะครับจะช่วยให้ดีขึ้นได้เราพบว่าการศึกษาตามช่วงเวลาเราพบว่านะครับตั้งแต่วันแรกที่มีประกาศมีผู้ติดเชื้อนะครับในเดือนมกรานะครับจนถึงวันที่มีนโยบายเราไม่ทิ้งกันนะครับในเดือนมีนาเนี่ยใช้เวลา2เดือนนะครับที่จะทำให้เราต้องรออยู่ครับว่า ตกลงรัฐจะช่วยอะไรนะครับที่สองคือว่าวันที่มีนโยบาย แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ ระบุว่ามี3อาชีพนะครับที่ได้รับเงินช่วยเหลือแน่ๆนะครับถ้าเราจำได้ก็คือมีผู้ค้าสลากมีคนขับรถรับจ้างมีไกด์นะครับซึ่งได้รับแน่ๆเราใช้เวลา1เดือนนะครับ แล้วกว่าจะเปิดให้อุทธรณ์อีกนะครับกว่าจะเปิดให้ ส่งเงินเข้าไปในระบบอีกก็ใช้เวลา1เดือนกว่าๆนะครับ ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งให้ปิดโรงภาพยนตร์สนามกีฬานะครับจนถึงการเคอร์ฟิวระยะผ่อนปรนระยะสุดท้ายนะครับในระยะที่5นะครับก็ใช้เวลารวมกว่า4เดือนนะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยนานกว่าเงินช่วยเหลือที่ให้3เดือนนะครับ อันที่2ที่บทเรียนที่ควรจะต้องเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าดอกเบี้ยเงินกู้ในระบบและก็นอกระบบนะครับเป็นปัญหาสำคัญของคนทำงานแรงงานนอกระบบนะครับเหล่านี้ เขาจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับปัญหาค่าเช่าค่าผ่อนบ้านนะครับผ่อนรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ซึ่งรถจักรยานยนต์บางส่วนก็เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเขาด้วยนะครับ ควรจะมีการเตรียมการหรือให้ความช่วยเหลือในด้านที่พักชั่วคราวนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่าย สำหรับแรงงานที่ต้องดูแลผู้อยู่ในอุปการะนะครับ ที่พักชั่วคราวเนี่ยอาจจะเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับกรณีที่เป็นผู้ค้าภายเป็นเราที่เป็น ที่ลูกจ้างแรงงานนอกระบบที่เป็น คนที่ต้องเช่าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวเองนะครับหรือว่าเป็นจักรยานรับจ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราเป็นคนที่เช่าอยู่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ควรจะมีกลุ่มหรือเครือข่ายคนทำงานนอกแรงงานนอกระบบนะครับแต่ละอาชีพนะครับแต่ละพื้นที่แล้วก็ที่จะเป็นศักยภาพในการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐได้ในอนาคตนะครับ คราวนี้เนี่ยโควิดเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเดิมเนี่ยที่มันเคยเป็นปัญหาต่อเนื่องนะครับเด่นชัดแล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะครับผลกระทบจากนโยบายที่รัฐเองเนี่ยก็ละเลยเศรษฐกิจขนาดจิ๋วแล้วก็คนทำงานนอกระบบมาตลอดนะครับเช่นการยกเลิกจุดผ่อนผันของหาบเร่แผงลอยนะครับมีการนำเข้าขยะมานะครับทำให้ราคาขยะของกลุ่มผู้เก็บของเก่าเนี่ยมันแปรปรวนมากนะครับมันลดลงมากนะครับมีการละเลยสวัสดิการคนทำงานนะครับอย่างเช่นกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านซึ่งอยากจะเข้าประกันสังคมนะครับแต่ว่ารัฐเองก็ละเลยมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนให้มีการกู้ยืมเงินหรือทุนประกอบอาชีพ เงื่อนไขต่างๆที่มันเป็นข้อจำกัดมากๆนะครับเรื่องของการฝึกอาชีพรวมถึงการรวมกลุ่มต่างๆก็เป็นข้อจำกัดซึ่งรัฐเอง ไม่ได้ช่วยเขาตั้งแต่แรกนะครับ อันที่ต่อไปก็คือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเศรษฐกิจภายในประเทศและพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับเทคโนโลยีรวมถึงการจ้างงานชั่วคราวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อแรงงานนอกระบบทุกอาชีพเลยนะครับ ผู้บริโภคที่ประหยัดขึ้นนะครับรวมถึงของที่จะ บางส่วนเนี่ยที่เป็นเก็บของเก่าเนี่ยของที่จะทิ้งเอาไว้เนี่ยก็จะเก็บไว้ขายเองนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราอาจจะต้องชะลอเวลาในการเปลี่ยนนะครับไปซ่อมแทนนะครับเสื้อผ้าของที่ระลึกที่มันขายไม่ได้นะครับนายจ้างที่ต้องเลือกลูกจ้างทำงานบ้านเป็น จ้างงานแบบครั้งคราวนะครับรวมถึงการซบเซา ต่อไปยัง กลุ่ม SME OTOP หรือภาคเกษตรนะครับทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากโควิด ที่เราอาจจะต้องเฝ้ารอนะครับแล้วก็ผลกระทบอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเกิดขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยพอนักท่องเที่ยวไม่มาหรือคนต่างชาติไม่มาเนี่ย กลุ่ม ผู้ทำการผลิตที่บ้านนะครับกลุ่ม หาบเร่แผงลอยแล้วก็อันที่3ก็คือว่ากลุ่มนวดนะครับ3กลุ่ม3อาชีพนี้จะได้รับผลกระทบโดยตรงจากการที่ ไม่มีภาคการท่องเที่ยวนะครับ บทเรียนที่3นะครับเรื่องการใช้ข้อมูล เป็นฐานในการพัฒนาแล้วก็เข้าใจความแตกต่างของกลุ่มแรงงานด้วยนะครับเราอยากได้ข้อมูลมากนะครับข้อมูลที่รัฐเนี่ยให้ความช่วยเหลือกับเงิน เราไม่ทิ้งกันนะครับ ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นฐานข้อมูลว่าแรงงานระบบนั้นมีอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ตรงจุดไหน มีอาชีพไหนบ้างนะครับ เราอยากได้แต่ว่าอันนี้เราพยายามขอแต่ว่าก็ยังยากมากนะครับ อันที่สองคือการส่งเสริมการรวมกลุ่มของกลุ่มแรงงานนะครับ ซึ่ง แต่ละอาชีพนะครับ อย่างที่ท่านผู้ตรวจบอก หรือว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครนะครับ อยู่ตรงไหน มีโอกาสหรือความต้องการและความสนับสนุนและก็พัฒนาแบบไหนนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพแต่ละพื้นที่ รวมถึงแต่ละวัยด้วยนะครับ ก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือว่าการใช้ศักยภาพของแรงงานระบบเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ขอให้มองว่าแรงงานระบบเป็นโอกาสในการพัฒนาของประเทศนี้นะครับ การแก้ไขปัญหาของคนทำงานระบบแต่ละกลุ่มแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเช่นผู้รับงานทางที่บ้านเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่จะมีการจ้างงานโดยรัฐหรือเอกชนนะครับ ในการหาตลาดให้มีการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับ กลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ย เราจะช่วยเหลือของผู้ที่ถูกเลิกจ้างยังไงนะครับ ผู้ที่หยุดงานโดยไม่รับค่าจ้างเนี่ยจะต้องช่วยยังไงนะครับ คำนึงถึงสิทธิและก็ความปลอดภัยของตัวลูกจ้างทำงานบ้านนะครับ คนขับรถรับจ้างเนี่ยอาจจะต้อง มีบางส่วนเพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของโควิดเนี่ยห้องน้ำจุดล้างมือนะครับ มันมีสำหรับเขาไหมนะครับ เสื้อวินสำรองที่ปกติเขาก็ใส่ทุกวันนะครับ เราไม่กลัวโควิดที่จะติดไปที่เสื้อเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้คือเสื้อวินที่ต้องมีสำรองให้กับเขานะครับ หรือการเชื่อมโยงให้เขาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะช่วยในการที่จะส่งอาหารหรือสินค้าให้กับคนในชุมชนได้นะครับ หาบเร่แผงลอยนะครับ พื้นที่ทำการค้านะครับ หรือทุนประกอบอาชีพสำหรับเขานะครับ การเปลี่ยนสินค้าใหม่ที่จะสอดคล้องกับตัวผู้ซื้อ ถ้าผู้ซื้อที่เป็นคนต่างชาติไม่มีนะครับ ผู้ซื้อคนไทยต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาน่าจะต้องพัฒนานะครับ คนเก็บของเก่านะครับ จุดล้างมือทำความสะอาดมันจะเกิดขึ้นได้ไหมที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะได้นะครับ จุดที่จะรับซื้อของเก่าของรัฐนะครับ หรือชุมชนเนี่ยให้ชุมชนเป็นแหล่งรวมแล้วก็ขายสินค้านะครับ ปกติแล้วถ้าขายเป็นทุกวันเนี่ยรายได้จากเขาก็จะ เรียกว่าเป็นรายเป็นมันจะน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารวมกันแล้วขายเนี่ยราคาของของเก่าจะมีค่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาของของเก่าที่เหมาะสมนะครับ ต่อไปในการใช้ศักยภาพในอนาคตนะครับคือว่าการพัฒนาความรู้และก็ทักษะที่จะต้องสอดคล้องกับความต้องการของตัวผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ผู้รับบริการ เข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีนะครับ อาจจะต้องฝึกเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต่อยอดจากอาชีพเดิมนะครับ ตลอดจนอาจมีพื้นที่ในการทดลองปฏิบัติในการประกอบอาชีพนะครับ อย่างเช่น มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะตกงานหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนงานเนี่ยมันมีพื้นที่ให้ได้ทดลองนะครับ โดยใช้ประสบการณ์เดิมจากคนที่ประกอบอาชีพเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยเป็นครูนะครับ เป็นหลักสูตร เป็นการอบรมที่จะสอนให้เขาว่าถ้าเกิดจะเป็นหาบเร่แผงลอยเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ มันมีวิธีปฏิบัติแบบไหน มันจะต้องคำนึงถึงตัวผู้บริโภคแบบไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเรื่องของทุนการประกอบอาชีพ ซึ่งควรจะเป็นการให้เปล่าหรือว่าดอกเบี้ยปลอดดอกเบี้ยนะครับ การออกแบบระบบสวัสดิการนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ที่ต้องสอดคล้องกับความต้องการและก็ศักยภาพในการจ่ายนะครับ แล้วก็การเตรียมสำหรับการรองรับ ในอนาคตนะครับ งานที่จะเป็นงานบริการและก็งานที่เป็นงานอิสระเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับแรงงานระบบมีโอกาสที่จะถูกหลุดออกมาจาก ในระบบที่เขาเคยมั่นคงนะครับ แรงงานนอกระบบก็จะเป็น safety net อย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้ ที่จะรองรับคนที่หลุดออกมาจากระบบได้นะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณครับผม